เนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนัก อย่างเช่นน้ำเมื่อเช้าที่เจ้าให้มาเนี่ย ก็มีขนาดที่ใหญ่มาก ก็มีหลายขวด ข้าคิดว่า เจ้านำมารอบเดียวเนี่ยก็คงจะไม่หมด แต่ก็โชคดีเจ้าเนี่ยนำมาได้เยอะพอสมควรเมื่อเช้า
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางนะครับ วันนี้ผมจะไปหาท่านเทพารักษ์นะครับ กำลังจะนำของไปถวายท่านนะครับ แต่ว่าที่จริงผม ได้นำของไปถวายท่านแล้วส่วนหนึ่งนะครับพอเมื่อเช้านี้ผมได้ เดินทาง ไปหาท่านครับ เพื่อไปมอบ ของที่ FC ส่ง มาให้ผมนะครับเอาไปฝาก ไว้กับผมเพื่อไปมอบให้กับ ท่านเทพรัตน์นะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรอบที่สองนะครับที่ผม จะนำของ ไปถวายทางอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะเมื่อเช้านี้ผมได้นำ ผ้าคลุมไหล่นะครับสีขาว แล้วก็ น้ำแดง2 แพ็คนะครับ ไปฝากว่าไปถวาย ท่านเทพรัตน์นะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็น รอบที่สองนะครับที่ผมจะขึ้นไปหาท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็เป็น กาแฟนะครับที่ FC ฝากมาให้นะครับคือ แม่พรพันธ์นะครับโชวานะครับ ที่ แม่เขาได้ฝากกาแฟ ไปถวายท่านนะครับผมได้เตรียมมาในกระเป๋าแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำไปมอบเทพรักษ์นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่งก็ถึงที่ที่ท่านได้พักอยู่นะครับอยู่ข้างหน้าเราเองนะครับแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ2-3 วันที่ผมหายไปที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนี้ก็เพราะว่าผม ได้ถึงทางออกจากป่าเพื่อกลับไปรับของ ที่ FC ส่งมานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเราออกเดินทางกันต่อดีกว่านะครับ ก่อนผมจะออกเดินทางต่อก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมจะออกเดินทางต่อแล้วนะครับ ออกเดินทางไปหาท่านเทพารักษ์อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ สำหรับเป็นกองหลังให้ทุกท่านให้ในการเดินทางของผมด้วยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่านะครับ ของที่ FC ส่งมาให้ผมนี่เป็นผ้า สีขาว สามผืนแล้วก็สีมือออกเป็นเนื้อนะครับ ออกเป็นสีน้ำตาลออกเนื้อเป็นนี้หนึ่งผืนนะครับ เป็นผ้าคลุมไหล่ ผ้าคลุมไหล่นะครับที่ FC ฝากให้เอาไปถวายทาง เทพารักษ์เทพทันใจ แล้วก็พ่อปู่มหาเสน่ห์แล้วก็ ท่านเทพทันใจนะครับ เดี๋ยวผมจะนำของพวกนี้ไปถวายท่านนะครับ แต่ว่า ต้องใช้เวลานานนะครับ เพราะว่า จะใช้เวลาในการเดินทางนะครับ เมื่อเช้านี้ผมก็ได้นำ น้ำแดง2แพ็ค ขึ้นไปถวายทางนะแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะมา เพราะผมต้องไปรอบ2รอบนะครับ แต่ว่ากาแฟก็ เมื่อเช้านี้ก็ ผมได้ไป รับของมาจาก น้องทักนะครับที่ เอากาแฟมาให้ผมนะครับ พอกว่าจะ มาหาผมเจอนี่ ไม่ยากนะครับเพราะอยู่ในป่านี่ หาตัวกันยากนะครับ ตอนนี้ผมเจออะไรบางอย่างนะครับ เจอถ้วยนะครับ <coughs> เมื่อมีคนจะมาพักอยู่ในแถวนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมมันเข้ามากันได้ยังไง นี่คือถ้วยนะครับถ้วยพลาสติก นี่ครับอันนี้คือบรรยากาศรอบๆในวันนี้นะครับ เมื่อเช้านี้อากาศหนาวมากเลยนะครับ ผมก็แปลกนะครับเพราะว่ามันเป็นฤดู ใบไม้แห้งแต่ว่าอากาศมันหนาว เป็นไปได้ยังไงไม่รู้นะครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงบ่อย FC ทุกท่านก็ฝากดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ โอ้ ใบไม้พวกนี้นี่ถ้าถึงฤดูที่ใบไม้ร่วงนี่เดี๋ยวก็ ไม่นานก็มันจะเกิดเชื้อเพลิงนะครับ เกิดเชื้อเพลิงเสร็จ ไฟก็จะแบบไฟไหม้ป่าแบบนี้นะครับ ไฟไหม้ป่าแล้วก็จะออกดอกไม้ ใบไม้ก็ เริ่มจะกลับมาเป็นสีเขียวนะครับถ้า ไฟไหม้พวก กิ่งไม้แห้งพวกนี้เสร็จนะครับ เนี่ย ใบไม้แห้งหมดเลยนะครับพอตอนนี้มาเป็น ฤดูใบไม้แห้งนะครับใบไม้ปลิวแบบนี้ เพราะใบไม้พวกนี้ทำให้เกิดเชื้อเพลิงได้ครับ ทางอยู่ข้างหน้าเรานะครับเดี๋ยวเรา จะไป จะนำเข้าไปถวายท่านก่อนนะครับแล้วผมจะ ถ้ามีเราว่างผมจะเอาเดินทางต่อนะครับ เพราะผมต้องเดินทางไปหาท่านเทพทันใจอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเพื่อนนำ เข้าไปถวายท่านนะครับ บรรยากาศรอบๆวันนี้ครับ ตอนนี้อากาศก็เริ่ม จะ ปกติแล้วนะครับแต่เมื่อเช้านี้อากาศมันหนาวมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมเจอทางแล้วนะครับผมได้มาพบกันทางแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอไปกลับทางก่อนนะครับ กับท่านเทพรักษ์ครับ
วันนี้เจ้าเนี่ยก็มารอบที่สองแล้ว เมื่อเช้านี้เนี่ยเจ้าได้นำถวายน้ำให้กับข้า ข้าเนี่ยก็ขอขอบคุณเจ้าเป็นอย่างมาก แล้วรอบนี้เจ้ามาทำอะไรกันล่ะ
ผมก็นำของที่เหลือมาถวายท่านอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่ามี FC หลายท่านนะครับที่ นำเข้ามาถวายท่านมากมายเลยนะครับ
ข้าเข้าใจ เจ้าเนี่ยคงนำมาทีเดียวไม่ได้ เพราะว่า ของที่เจ้าแบกเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนัก อย่างเช่นน้ำเมื่อเช้าที่เจ้าให้มาเนี่ย ก็มีขนาดที่ใหญ่มาก ก็มีหลายขวด ข้าคิดว่า เจ้านำมารอบเดียวเนี่ยก็คงจะไม่หมด แต่ก็โชคดีเจ้าเนี่ยนำมาได้เยอะพอสมควรเมื่อเช้า ข้าเนี่ยได้นำไปเก็บไว้ที่ ต้นไม้ที่ข้าอาศัยเป็นประจำไปแล้ว เพราะว่าข้าเนี่ยจะต้องเก็บ เสบียง ที่เจ้าเนี่ยนำมาให้ไว้ที่นั้น ข้าจะนำออกมาให้เห็น ด้วย ตาไม่ได้
เมื่อเช้านี้ผมได้นำผ้า สีขาวคาบภาพไหล่ไว้นี้ตอนนี้ท่านใส่เป็นไงบ้างครับ
สวัสดี ข้ารู้สึกว่า มันมีความนุ่ม มาก และสบาย ไหล่ของข้าเป็นอย่างมาก
เพราะว่าพระที่ผมให้ทั้งมาก็คือมีพ่อแม่ FC ทั้งฝากมาให้ผมครับ ผมเลยอยากจะขอให้ทั้งให้พรแก่พวกท่านหน่อยนะครับ
ก็ดีเลยเดี๋ยวข้าเนี่ยให้พรไปด้วยเลย ก็ขอขอบคุณสำหรับ เสบียง ผ้าห่มกาย น้ำ สำหรับดื่ม ของสำหรับกินให้กับข้า ข้าเนี่ยขออวยพรให้ พวกเจ้าเนี่ยลูกหลาน ของข้า มีสุขภาพที่ยืนยาว ร่างกายที่แข็งแรง ห่างไกลจากโรคป่วย ทำงานให้มี แต่ความสำเร็จ ฝันอย่างใดมุ่งสิ่งใดให้ปรารถนา ดังที่ต้องการ แล้วเจ้าเนี่ยมีเรื่องจะถามข้าอีกหรือไม่
แล้วตอนนี้ท่านเป็นไงบ้างครับ
ข้าก็เหมือนเดิม แค่เพียงตอนนี้เนี่ยใบไม้เนี่ยร่วงลงมาเยอะแล้ว บางเวลาข้าอาจจะไม่อยู่ตรงนี้เพราะว่า ในช่วงเช้านี้เนี่ย อาทิตย์ออกเนี่ยก็ประมาณ 10 โมงถึง 11 โมงเนี่ยข้าจะไม่อยู่ เพราะว่า ดวงอาทิตย์เนี่ย จะส่องลงมาตรงกลางตรงที่ข้านั่ง ทำให้ ข้าเนี่ยร้อนมาก จึงต้อง ออกไปหาที่ร่มนั่งพักอาศัย
ท่านครับผมสงสัยว่า ทำไมอากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยครับเพราะว่าตอนเช้าก็อากาศหนาวตอนนี้ก็อากาศเหมือนเป็นลมเข้าพายุเข้าเป็น
เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะว่า สภาพอากาศตอนนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เจ้าไม่ต้องกังวลหรอก ไม่มีผลเสียต่อพวกเจ้าอยู่แล้ว มันจะไม่หนักเกินไป มันจะมาแค่เล็กน้อยอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็หยุด มันจะมาแค่สักพักเดียวเท่านั้น
จะเอาของมาถวายท่านต่อเลยดีกว่านะครับตอนนี้มาอยู่ในป่าครับ
แล้วแต่เจ้าเลยเดี๋ยวข้าเนี่ย จะนั่งรอเจ้าตรงนี้
ครับ เดี๋ยวผมนำ กาแฟทั้งด้วยนะครับ นี่ครับท่าน นี่คือกาแฟครับ
เจ้าให้ข้ามารอบหนึ่งแล้ว เจ้าเอามาเพิ่มหรือ
ใช่ครับ FC ผมฝากมาให้ครับ
เหมือนว่าเมื่อเช้าเนี่ยเจ้าก็ให้มาเยอะมาก ข้าจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ข้าขอขอบคุณพวกเจ้ามาก
แล้วนี่ท่านจะไปไหนต่อครับ
ข้าเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์ตกดินเนี่ยข้าก็ต้องไปแล้ว กลับไปยังต้นไม้ ต้นหลักของข้า ที่ข้าเนี่ย ได้ หลับลงแถวนั้น เดี๋ยวข้าเนี่ยจะนำของ ที่เจ้าให้ตอนนี้เนี่ยกลับไปด้วยเลยในช่วงอาทิตย์ตกดิน เจ้าเนี่ย ก็รักษาสุขภาพไว้ด้วย ตอนนี้เนี่ยอากาศ ยังไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ ต้องรอเวลาสักหน่อยให้พวกมันเนี่ย ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
นำของไปถวาย ท่านเทพทันใจต่อนะครับ เพราะว่ามีอีกหลาย หลายท่านนะที่ผมต้องนำเข้าไปถวายให้ท่านครับ
ก็ดีเจ้าเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลา มากเกินไป เพราะว่า ทางที่เจ้าจะไปเนี่ยห่างจากตรงนี้เนี่ยมาก เจ้าก็ต้องมีเวลามากพอที่จะต้องเดินไป หาพวกเขา อย่างน้อยเนี่ยเจ้าก็รีบเดินทางไปเถอะ
ถ้างั้นผมขอกลับลานะครับท่าน
เชิญท่านเนี่ยกลับได้เลย ขอให้เจ้าเนี่ยเดินทางอย่างปลอดภัยแล้วกัน